เวลาทำความรู้สึกในท้องอดจะก้มมองไม่ได้เลยเหลือบตาลงไปมองแล้วทำให้มึนทิ่สะปวดกระบอกตาแล้วก็ทำให้ใจมันไม่ละเอียดเราก็อาจจะเริ่มต้นจากจุดที่ เรารู้สึกสบายก่อนก็ได้นะจ๊ะซึ่งทางเดินของใจมันมีทั้งเจ็ดฐานเราจะเริ่มจากฐานที่หนึ่งปากช่องจมูกหิงซ้ายจายขวาก่อนก็ได้หรือสบายที่ฐานที่สองที่หัวตาเหล่าตาหัวตาตรงน้ำตาไหล หญิงซ้ายชายขวาอย่างนั้นก่อนก็ได้หรือกลางกักคิสัะฐานที่สามระดับเดียกับหัวตาหรือพดานปากฐานที่สี่จ้างปากอาหารสำลักหรือปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่ห้าเนี่ยแล้วก็ให้ สังเกตดูว่าเราวางใจตรงไหนเนี่ยมันสบายก็เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะแต่ก็ต้องให้รู้ว่าเป้าหมายของเรานะ่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจให้เรารู้อย่างนี้ หรือหลับตาแล้วเราก็นิ่งๆไม่กังวลเรื่องฐานก็ได้อย่างนี้ไปก่อนแต่ตอนสุดท้ายมันนิ่งแล้วมันก็จะมาลงมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแต่พอเวลาเราอยู่ในอริยบทอื่นลืมตาก็ควรจะฝึกทำความคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนนึก มองไปในกลางทองนะโดยไม่ต้องเหลือกในตาลงนะลูกตาก็ยังอยู่ที่เดิมจะทำความรู้สึกอย่างนั้นเนะมื่อเราลืมตานะจ๊ะให้ใจเนี่ยมันคุ้นเคยแต่ก็มีข้อสังเกตว่าถ้ามันตึงระบบประสาทกล้ามเนื้อมันตึงมันเกร็งมันเครียด ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชาเราก็่าไปฝืนทำแต่ไม่ใช่เลิกทำ่าไปฝืนทำแบบอย่างนั้นต่อไปแต่ว่าอย่าถือโอกาสเลิกนั่งไปเลยก็ไม่ใช่ให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆตั้งแต่ปิดเปลือกตา ปิดเปลือกตาระดับขนาดไหน,นรู้สึกสบายแล,แล้วก็เริ่มไล่ฐานลงไปจะไปถึงจุดที่เราพึงพอใจรู้สึกสบายก็อยู่ตรงนั้นแต่ตอนสุดท้ายก็ต้องมาลงที่ฐานที่เจ็ดนี่คือ แบบฝึกหัดของเรานะจ๊ะแล้วก็เป็นข้อสังเกตซึ่งมันไม่หนีหลักว่ามันตึงเกินไปหรือหยอ่อนเกินไปถ้าหยอ่อนมันจะฟุง้งไปเรื่อยเปื่อยหรือไม่กันหลับเลผลอพลอยไปถ้าถูกหลักวิชาแล้วมันจะนิ่งเบาสบาย นั่งแล้วมันไม่เบื่อเวลาจะหมดไปอย่างรวดเร็วนั่นคือข้อสังเกตว่าเออเราทำถูกวิธีการแล้วก็ให้รักษาใจที่หยุดกับนิ่งๆเอาไว้ให้สม่ำเสมอนะจ๊ะให้นิ่งอย่างสม่ำเสมอโดยไม่คำนึงถึงเรื่องเวลา ภารกิจการงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่นอกใจากนี้เราฝึกหยดุดฝึกนิ่งให้ดีนี่คือสูตรสำเร็จตั้งหยุดกับนิ่งเฉยเมันถึงจะเข้าถึงหลักมันก็มีอยู่แค่นี้ เพราะนั้นที่เรายังเข้าไม่ถึงเพราะว่ามันยังไม่หยุดหรือหยุดแต่มันยังหยาบอยู่หยุดแบบกดๆแต่ถ้าหยุดอย่างสบายนั่นแหละเพลินมีความสุขสนุกการนั่งสมาธิอย่างนั้นเราะถึงจะถูกวิธีการถูกหลักวิชาต้อง สังเกตนะลูกนะแล้วก็ปรับลงให้อยู่ในภาวะที่สบายนิ่งอย่างสบายทำใจเย็นเย็นพู้ที่ทำไม่ได้ก็มีอยู่แค่สองประการเท่านั้นแหละคนตายคนบ้าปัญญาอ่อนอะไรพวกนั้นก็เขาสูญเสีย เ็นระบบการรับรู้ไปแล้วถ้าคนดีๆเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องระบบประสาทจิตใจอะไรต่างๆเล่านั่นต้องเข้าถึงทุกคนไม่เข้าถึงเนี่ยเป็นไม่มีนะจ๊ะถ้าเป็นคนดีๆเนี่ยที่ไม่สูญเสียระบบประสาทการรับรู้แบบคนบ้า ัญญาอ่อนอะไรพวกนั้นต้องทำเป็นทุกคนเพราะว่าพระธรรมกายท่านก็อยู่ในตัวของเรามีอยู่แล้วนะท่านอยากมาให้เราเห็นใจยายขาดทีเดียวถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านะคือพร้อมที่จะให้เราเห็นเสมอพร้อมที่จะผุดผ่านมากลางกายเรา ดวงใสๆสนี่ก็เช่นเดียวกันเพราะเสมอเอ่ยอยากจะให้เราเห็นแต่เราก็ต้องทำให้มันเป็นทำให้มันถูกหลักวิชาอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วนคะือต้องหยุดต้อง,งนิ่งสบายบ่ายนี้เราไม่ต้องเอาอะไรกันเยอะลองฝึกดูนะจ๊ะฝึกหยุดนิ่ง เฉยๆอย่างสบายนึกองค์พระได้แล้วก็นึกนึกดวงแก้วได้แล้วก็นึกนึกแล้วมันตึงหรือนึกไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนึกนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายๆแล้วก็มือที่วางเนะี่ยต้องวางพอดีที่หน้าตักของเรา กล้ามเนื้อทุกส่วนต้องผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะเลยไปเลยกระบ,บอกตาคอบ่าไหลแขนทั้งสองจนปลายนิ้วมือผ่อนคลายไปทาตัวของเราถึงขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าก็ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทังตัวให้คลายแล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นว่างว่างนิ่งนิ่งนุ่มนุม,นม,นมละมุนละไมให้ใจใสใสลองค่อยๆทำดูนะลูกนะอากาศกำลังดีนะ ค่อยๆวางใจเบาๆจะเหลืออยาชํำเลืองหรือเหลือบตาลงไปในท้องอย่าไปกดลงไหมแค่ตามความรู้สึกเหมือนตอนนี้เรานั่งหันหลังให้มหาวิหารพระเด็บคุณหลวงปู่เรายังนึกภาพมหาวิหารได้เลยตั้งเราหันหน้าตรงกันข้ามหรือมหาธรรมกายเจดีย มีองค์พระสามแสนองค์เต็มไปหมดอยู่ข้างหน้าเราเรายังนึกได้เลยถ้าจะนึกภาพต้องนึกอย่างนั้นแหละการเห็นทางใจจะต่างจากการเห็นวยลูกในตาตอนแรกคือลูกในตานี่พอลืมตาก็มองเห็นเลยแต่ใจนี่มันค่อยคอยเห็น แล้วแต่ความคุ้นเคยกับสิ่งนั้นคุ้นเคยมากมันก็เห็นง่ายไม่ค่อยคุ้นเคยมันก็นึกไม่ค่อยจะออกอะไรอย่างนั้นแต่จะอะไรก็ตามหลักวิชาก็อยู่ที่นิ่งหยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆจะไปคำนึงถึงความมืดหลักก็อย่าไปเร่งให้มันสว่างเร็ว มันก็ต้องมีขั้นมีตอนของมันจะไปรัดขั้นตอนเนี้ยยากแล้วก็อยาเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนกัลยาณมิตรบางท่านที่พอเขาหลับตาแม่มาใหม่ๆเขาก็นึกถึงดวงหรือองค์พระได้ ปัจจุบันยาบยา้ดเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเพิ่งพาเขามาเรามาก่อนเขาได้สัมแต่ก็เพิ่งมาแต่ทำไมเขาไมเห็นปัจจุบันนี้เราเห็นเพียงแค่นะี้แต่แต่ยอ้อนหลังไปเนี่ยสาวไปเรื่อยๆในอดีตกว่าที่เขาจะง่ายในวันนี้มันก็อยากมาก่อนในอดีต แต่ก็ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอต่อเน,นื่องเมื่อบุญส่งผลมันก็พลุบขึ้นมาวางใจถูกส่วนถูกหลักวิชามันก็พลุบขึ้นมาได้เราจะมองแค่สั้นๆไม่ได้เอาเพิ่งพาเข้ามาแล้วเขาเห็นก่อนเราไอ้ที่เราช้ากว่าเขาเพราะที่ผ่านมาใน่ดีต เราทำผูผโปรไม่ต่อเนื่นองกันเพราะนชาตินี้เราก็ต้องมาแก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่แต่มันก็ไม่ใช่ยากมากมันยากพอสู้แต่ก็ไม่ใช่ว่าง,ง่ายมากมันก็ง่ายพอดีพอดีถ้าวางใจได้นิ่งนิ่งถูกหลักวิชามันก็ง่าย ก็จะทำได้เพราะตอนนี้เราฝึกให้มันหยุดนิ่งเบาเบาสบายนะวางใจเบาเบานิ่งเดี๋ยวกายก็จะเบาไปเองนะตั้งนิ่งนิ่งสบาย แล้วก็ผ่อนคลายระบบประสาทกลามเนื้อนะค่อยๆประครับประคองใจอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดคือนิ่งเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ่ะนิ่งสบายผ่อนคลาย